สวัสดีครับแฟนๆของ ANA-Digi ทางช่อง YouTube Channel มาพบกับการแกะกล่องของเราอีกครั้งนะครับ ซึ่งผมจะพาไปทำความรู้จักกับนาฬิการุ่นต่างๆ ที่เปิดตัว และวางจำหน่ายอยู่ในตลาดเมืองไทย และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เมื่อสัก 2 ปีที่แล้ว Citizen เปิดตัวคอลเลกชันที่ชื่อว่า Tsuyosa ออกสู่ตลาด และคงต้องบอกว่าด้วยหน้าตาที่ดูดี สีสันของหน้าปัดที่มีให้ทางเลือกเยอะแยะ สเปคที่ยอดเยี่ยมพอตัว บวกกับราคาที่เข้าถึงง่าย ทำให้นาฬิการุ่นนี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากชาวไทย จนมีรุ่น Small Second ตามออกมา แต่นาฬิกาสไตล์นี้ของพวกเขาไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ เพราะล่าสุด Citizen เพิ่งเปิดตัว Zenshin Automatic Small Second ออกมาเป็นอีกทางเลือก ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะกล่องให้ทุกท่านได้สัมผัสกันครับ คงต้องบอกว่าที่ผ่านมา Citizen ในบ้านเรามีทางเลือกที่น่าสนใจออกสู่ตลาดหลายต่อหลายรุ่น ซึ่งส่วนหนึ่งคงต้องยกความดีความชอบให้กับความฉับไวของตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในเมืองไทยอย่างบริษัท LDI Enterprise Thailand ที่มีการนำนาฬิการุ่นใหม่ๆเข้าสู่ตลาดในบ้านเรานะครับ โดยที่ทิ้งระยะเวลาไม่นานหลังจากที่เปิดตัวออกสู่ตลาดต่างประเทศ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Product ของ Citizen ในเมืองไทยนะครับ นอกเหนือจาก Line Up Pro Master ที่แฟนๆคุ้นเคยกันดีแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีความหลากหลายและน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มนาฬิกากึ่งเดรส ที่มีการนำเรื่องราวในอดีตมาเล่าใหม่ และ Citizen ก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ซึ่ง Zenshin Automatic Small Second ก็คือตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับเรื่องนี้ เพราะนี่คือนาฬิกาอีกรุ่นที่มีดีไซน์และแนวทางที่ให้อารมณ์แบบวินเทจ โดยเฉพาะในยุคทศวรรษที่ 1970 ซึ่งนาฬิกาที่มีตัวเรือนแบบ Integrated Bracelet ได้รับความนิยมอย่างมาก และ Zenshin Automatic Small Second ก็นำแนวคิดนี้กลับมาตีความใหม่ เพื่อให้สอดรับกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป และนี่คือหนึ่งในนาฬิกาที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 100 ปีแห่งความชำนาญในการผลิตและการออกแบบที่ท้าทายขอบเขตของวิศวกรรมสมัยใหม่ ซึ่ง Citizen ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆมากมายตลอด 100 ปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่มีความโดดเด่นก็คือเรื่องของการนำดีไซน์สไตล์วินเทจมาผสมผสานกับวัสดุอย่างซูเปอร์ไทเทเนียม ซึ่งถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงของ Citizen คงจะทราบดีนะครับว่า แบรนด์นี้ให้ความสนใจในการพัฒนาไทเทเนียมมาตลอดนับตั้งแต่ 50 ปีที่แล้ว โดยในปี 1970 พวกเขาได้เปิดตัวนาฬิกาเรือนแรกที่ใช้ไทเทเนียมผลิตตัวเรือน ซึ่งนั่นก็คือ X8 Chronometer ซึ่งชื่อของ Zenshin เองเนี่ยก็มีความหมายในและสื่อถึงเรื่องความล้ำสมัยของเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าคำว่า Zenshin ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่าความก้าวหน้าสำหรับ Zenshin นะครับตัวเรือนมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 40.5 มิลลิเมตรนะครับรวมถึงตัวเรือนและสายเนี่ยมีการใช้วัสดุที่เรียกว่าซูเปอร์ไทเทเนียมในการผลิต ซึ่งตรงนี้นะครับมั่นใจได้เลยถึงความเบา เพราะถ้าเทียบกับ stainless steel ที่มีตัวเรือนไซส์เดียวกันเนี่ย ซูเปอร์ไทเทเนียมจะมีน้ำหนักเบากว่าประมาณ 40% นะครับและมีความแข็งแกร่งมากกว่า steel ถึง 5 เท่า ส่วนใครที่กังวลเรื่องรอยตามความเชื่อว่าไทเทเนียมเนี่ยเกิดรอยได้ง่าย Citizen เองครับก็มีการจับนาฬิกาเรือนนี้มาเคลือบด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Duratec TiC นะครับเพื่อให้พื้นผิวของไทเทเนียมมีความทนทานต่อการเกิดรอยนะครับ สำหรับรุ่นที่เรานำมาแกะกล่องในวันนี้นะครับเป็นรหัส NJ0180-80L มีหน้าปัดสีน้ำเงินออกเทานะครับถือเป็น1ใน 6 สีหน้าปัดที่มีความโดดเด่นแบบคลาสสิก โดยสีอื่นๆที่เป็นทางเลือกในตลาดก็มีประกอบไปด้วยนะครับมีสีครีม สีเขียว สีดำ สีขาว และสีฟ้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละสีเนี่ยถือว่ามีความสวยสด แต่ถ้าเทียบกันแล้วนะครับสีน้ำเงินเคยมีคนเรียกว่า blue is new black นะครับซึ่งก็คือโทนสีสันที่ทำออกมาและมีความคลาสสิกรวมถึงได้รับความนิยมมีความลงตัวนะครับโทนสีของ Zenshin เรือนนี้ไม่เข้มจนเกินไปให้ความเรียบหรูแต่ก็พอมีสีสันสะท้อนออกมาในตัวด้วยเช่นกัน สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือพื้นผิวของหน้าปัด มีการใช้ลาย grain เพื่อทำให้นาฬิกาดูมิติมากขึ้นนะครับสามารถเล่นกับแสงได้อย่างสวยงาม และเมื่อมองผ่านกระจก sapphire นะครับลงไปที่หน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นความงดงามอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันบนช่องหน้าปัดย่อยของเข็มวินาทีแยกนะครับหรือว่า small second เองที่อยู่ในตำแหน่ง4นาฬิกาเนี่ยก็สร้างความแตกต่างด้วยการปั๊มลายเป็นวงก้นหอยเหมือนกับร่องแผ่นเสียง และสามารถเล่นกับแสงได้อีกอารมณ์หนึ่งที่แตกต่างจากพื้นผิวของหน้าปัดหลักนะครับในส่วนของกลไกนะครับเป็นรหัส Caliber 8213 ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นคนละกลไกกับที่ใช้อยู่ใน Tsuyosa Small Second ซึ่งเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ ซึ่งในกลไกของ Tsuyosa นะครับเป็นรหัส Caliber 8322 ส่วนในตัวของ Zenshin นะครับตัวกลไกมีการเคลือบทองบนโรเตอร์ขึ้นลานและชิ้นส่วนหลักๆของกลไก ซึ่งตรงนี้คุณสามารถมองเห็นความงามได้ผ่านทางฝาหลังที่เป็นแบบใส ตัวกลไกนะครับเป็นแบบอัตโนมัติเดินด้วยความถี่ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมงและมีกำลังสำรอง 40 ชั่วโมง พร้อมความสามารถในการกันน้ำ 100 เมตร กล่าวโดยสรุปนะครับนาฬิกาเรือนนี้ถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหานาฬิกาที่มีสเปคทันสมัย และมีรูปทรงที่ให้อารมณ์วินเทจ ด้วยดีไซน์และสไตล์ในยุค 1970 นอกจากนั้นนะครับตัวเรือนยังเบาเพียง 99 กรัม ด้วยเหตุผลของการใช้ไทเทเนียมทั้งตัวเรือนและสาย คุณสามารถสวมใส่ได้อย่างสบายนะครับ และในขณะเดียวกันด้วยไซส์ 40.5 มิลลิเมตรและมีความหนาเพียง 11 มิลลิเมตรโดยประมาณ ถือว่าเป็นขนาดที่ลงตัวสำหรับข้อมือมาตรฐานในระดับ 5.5-7 นิ้วได้ กับค่าตัว 26,500 บาท ผมคิดว่า Citizen Zenshin Automatic Small Second เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีจุดเด่นที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ ดังนั้นที่เหลือเป็นเรื่องของคุณแล้วครับ ว่าจะคลิกกับนาฬิกาเรือนนี้หรือเปล่า เมื่อไปลองขึ้นข้อของจริงที่เคาน์เตอร์ของแบรนด์ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปสำหรับการแกะกล่องในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ส่วนในคลิปหน้าจะมีนาฬิการุ่นใหม่ รุ่นไหนมาแนะนำโปรดติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ